ข่าวด่วนทุกคน สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ ครูหนึ่งพลังรักพลังเงียบมีการทักหาอุ้มอิ้มข่าวกระแส กลางดึกเลยนะ บอกว่าพี่อุ้มอิ้มช่วยผมดูหน่อย ว่าใช่ช่องพี่ตั๊กกะแตนชลดาช่องจริงหรือเปล่า ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่องผมนะครับ มีผู้ติดตามเนี่ย1,300,000 คนเลยทีเดียวครับ ปรากฏว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็มีการแอบไปเช็คแล้วครับทุกคนเป็นแพลตฟอร์มของพี่ตั๊กแตนชลดาจริงๆนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในรูปนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกอดกับพี่ตั๊กแตนอยู่นะครับซึ่งพี่ตั๊กแตนชลดาครับทุกคนศิลปินชื่อดังครับได้มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยบอกว่าหล่าอุ๋งอิ๋งน่ารักเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะจ๊ะผู้ใหญ่เอ็นดูมากๆพ่อโจเล่าสอนดีคักและแท็กไปยังบอสโจยมนินทร์นั่นเองครับปรากฏว่าบอสโจก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันครับกับความคิดเห็นของพี่ตั๊กแตนชลดานั่นเองครับศิลปินชื่อดังนะครับอย่างที่บอกกับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเวลาที่น้องไปที่ไหนนะครับใครๆก็รักจริงๆแล้วเป็นคนที่มีสัมมาคารวะเป็นคนที่นอบน้อมเสมอต้นเสมอปลายสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงผู้ติดตามพี่ตั๊กแตนชลดาเนี่ยถึงออกมาชื่นชมน้องเยอะแยะมากมายครับทุกคนเพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็เวลาที่ผู้ใหญ่ได้เจอน้องต้องบอกว่าโดนตกทุกคนต้องบอกแบบนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพี่ตั๊กแตนได้โพสต์นะบอกว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดูมากๆเพราะฉะนั้นคำว่าผู้ใหญ่เอ็นดูมากๆนะครับคนรอบข้างที่ได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนแปลว่าเอ็นดูหมดคนรอบข้างพี่ตั๊กแตนเนาะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ออกมาคอมเมนต์แบบนี้โอ้โหทุกคน นี่แหละก็คือศิลปินตัวอย่างจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าน้องเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองดังหรือเปล่าสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเวลาไปไหนเนี่ยก็จะถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับไปเจอพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็ให้ถ่ายรูปทุกคนจริงๆกลัวแต่ว่า FC เนี่ยจะไม่ได้ถ่ายรูปครบทุกคนนะครับลองสังเกตได้เลยเวลาที่น้องไปลำไปแสดงที่ไหนนะครับน้องเนี่ยจะออกมาทุกช่วงเวลาแล้วก็จะอยู่จน FC แฟนคลับเนี่ยถ่ายรูปกับน้องจนครบครับทุกคนน้องถึงจะเข้าไปหลังเวทีนะเป็นแบบนี้จริงๆสำหรับศิลปินคนนี้แล้วก็เจอทีไรน้องก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเอาเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนก็แล้วกันเนาะเมื่อคืนนี้ครูหนึ่งก็ทักมาแบบตกใจมากเลยว่าเอ้ยเป็นช่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าพี่ตั๊กแตนเขาก็มีหลายช่องทุกคนแต่ช่องนี้ก็คือเราไป recheck แล้วนะครับว่าเป็นช่องของพี่ตั๊กแตนชลดาจริงๆที่เขาได้มีการใช้นะครับแพลตฟอร์มนี้เอาไว้โพสต์งานหรือว่าโพสต์แคปชั่นต่างๆครับทุกคนก็จะเป็นแพลตฟอร์มนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็โอ้โหนี่แหละทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการถึงได้ออกมาชื่นชมขนาดนี้โอ้โหปังมากๆแล้ววันนี้ผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจ่อลงจอแก้วทั้งจอแก้วทั้งจอเงินเลยวันนี้ครับทุกคนมีการไปถ่ายละครนะครับสงครามหมอลำกับพ่อโจด้วยวันนี้ก็มีทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำครับที่ได้มีการออกมาโพสต์นะครับรูปบรรยากาศโอ้โหทุกคน หลุดสังเกตต้องบอกแบบนี้ว่าหลุดสังเกตคืออะไรไปเห็นแผ่นกระดาษที่อุ๋งอิ๋งถือกับพ่อโจถือบทไม่ใช่น้อยๆนั่นนะครับทุกคนไม่ใช่รับเชิญนะแปลว่าเป็นหลักๆเลยแหละในการแสดงละครเรื่องนี้สำหรับสงครามหมอลำทางช่องวันนะครับและที่สำคัญเลยคือมีพี่ต่ายอรทัยแสดงด้วยโอ้โหทุกคนครับนี่แหละนะฮะคนจะดังคนจะปังห้ามไม่อยู่จริงๆฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับและที่สำคัญบอสโจยมนินทร์เนี่ยออกมาเปิดเผยด้วยว่า ละครเรื่องนี้จะใช้ชื่อหมอลำเป็นชื่อหลักๆเลยในการแสดงนั่นก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเอง FC แฟนคลับต้องภูมิใจมากๆนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือคำว่าเอาไปใช้ในละครเนี่ยแปลว่าคนต้องดูทั้งประเทศนะครับทุกคนก็แปลว่าต้องเปรี้ยงจริงดังจริงนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ที่อิมได้มีโอกาสนำเสนอข่าวไปเนี่ยแหละครับทุกคนก็คือพ่อโจเนี่ยนำพาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้ติดตามเยอะที่สุดในประเทศไทยครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เป็นหมอลำที่มาอันดับที่1เลยมีผู้ติดตามเนี่ย1,900,000 คนครับทุกคนไม่ใช่ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเป็น FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องภูมิใจมากๆเลยครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามผลงานน้องกันต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งวางตัวดีมาโดยตลอดครับบางคนบอกว่าอุ๊ยอุ้มอิ่มเชียร์คนไม่ผิดจริงๆรักคนไม่ผิดจริงๆนี่แหละครับทุกคนศิลปินตัวอย่างแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในการวางตัวในการเป็นศิลปินต่างๆครับทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเนาะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละเราเห็นขนาดพี่ตั๊กกะแตนเขาเป็นศิลปินระดับน่าจะเป็นชั้นครูได้แล้วครับทุกคนเขายังออกมาชื่นชมอย่างนี้เลยเห็นน้องรู้สึกว่าจะ 2-3 ครั้งเนาะสำหรับพี่ตั๊กกะแตนที่ไปเจอน้องในรายการหมอลำไอดอลก็ไปเจอแล้วพี่ตั๊กกะแตนเนี่ยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังคับฟ้าเลยนะครับทุกคนเขาก็สะอื้นสะออนในความดังของน้องในความที่แบบ FC แฟนคลับเนี่ยแห่ support น้องขนาดนี้นั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่ารางวัลเนี่ยในการโหวตอะไรต่างๆไม่ได้การันตีเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่ขวัญใจมหาชนนะครับน้องคือขวัญใจมหาชนอยู่แล้วอย่างเมื่อวานนี้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปเทคะแนนให้เลยแค่ทุกคนไปกด follow ผลงานการันตีให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจครับกับการที่ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนถูก follow เยอะที่สุดบนทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้ติดตามเยอะที่สุด ผลงานการันตีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ภูมิใจครับทุกคนสำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยววันนี้มี feedback อะไรใดๆครับเดี๋ยวเราจะเอามาบอกกล่าวทุกคนก็แล้วกันเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ไปถ่ายละครช่องวันโอ้โหและน้องตื่นเต้นน้องดีใจมากเลยนะถ้าทุกคนจำคำพูดอุ๋งอิ๋งได้นะครับอุ๋งอิ๋งบอกว่าเทให้ช่องวันเลยโอ้โหน้องก็เป็นนะศิลปินดาราเต็มตัวแล้วเดี๋ยวไหนจะหนังจะออกอีกในวันที่17กรกฎาคมนี้อีกครับทุกคนก็ต้องมารอดูกันอีกว่าจะเป็นยังไง น่าติดตามมากๆเลยจะเป็นทั้ง เพลงประกอบภาพยนตร์เพชรชาวดินอีกทีนี้แหละครับทุกคนเพชรชาวดินเนี่ย ในไหนจะเป็นดนตรีที่ต้องบอกว่าเอาดนตรีเสียงประสานทั้งดนตรีอีสานออเคสตราต่างๆมารวมกันนะครับอาจจะเป็นเพลงที่โด่งดังแล้วให้วงหมอลำทุกคณะเนี่ยนำไปขับร้องก็ได้อย่างที่บอกว่าฤดูกาลนี้ก็จะเป็นทางด้านเพลงพี่ต่ายอรทัยใช่ไหมครับสำหรับ เพลงผู้หญิงหัวใจอีสานนะครับ รอบนี้อาจจะเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมี feedback อะไรทุกคนก็สามารถส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้เลยนะครับสำหรับพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ
กว่านะคะคุณหญิงจ๋าในเรื่องคายอ้อนี่เล่นเป็นบทบาทไหนคะ
พ่อคนว่าให้หนูเล่นเป็นตัวหนูเอง
อ๋อ
ที่แรกหนูก็คิดหลายอยู่ได้ว่าเฮ้ยเฮ็ดจังไดหนูจังสิเล่นนำเขาได้จังซี่ไหมคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมกับชีวิตและก็ศิลปินมากมายที่ถ่ายภาพยนตร์ครั้งนี้ค่ะหนูก็ย้านหนูเฮ็ดออกมาบ่ดี แต่ว่าพ่อก็บอกว่าเออบ่เป็นหยังเฮ็ดให้มันเต็มที่เล่นเป็นตัวของเจ้าของ
ค่ะ
ก็เล่นได้
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณหญิงกว่านะคะคุณหญิงจ๋าในเรื่องคายอ้อนี่เล่นเป็นบทบาทไหนคะ
พ่อคนว่าให้หนูเล่นเป็นตัวหนูเอง
อ๋อ
ที่แรกหนูก็คิดหลายอยู่ได้ว่าเฮ้ยเฮ็ดจังไดหนูจังสิเล่นนำเขาได้จังซี่ไหมคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมกับชีวิตและก็ศิลปินมากมายที่ถ่ายภาพยนตร์ครั้งนี้ค่ะหนูก็ย้านหนูเฮ็ดออกมาบ่ดี แต่ว่าพ่อก็บอกว่าเออบ่เป็นหยังเฮ็ดให้มันเต็มที่เล่นเป็นตัวของเจ้าของ
ค่ะ
ก็เล่นได้
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณไหนคะ
พ่อคนว่าให้หนูเล่นเป็นตัวหนูเอง
อ๋อ
ที่แรกหนูก็คิดหลายอยู่ได้ว่าเฮ้ยเฮ็ดจังไดหนูจังสิเล่นนำเขาได้จังซี่ไหมคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมกับชีวิตและก็ศิลปินมากมายที่ถ่ายภาพยนตร์ครั้งนี้ค่ะหนูก็ย้านหนูเฮ็ดออกมาบ่ดี แต่ว่าพ่อก็บอกว่าเออบ่เป็นหยังเฮ็ดให้มันเต็มที่เล่นเป็นตัวของเจ้าของ
ค่ะ
ก็เล่นได้
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณ